เข้ามายากหน่อยแต่ว่าเข้ามาแล้วคุ้มค่าแน่นอน เขาทำอะไรกันอีกคะ กิจกรรมไม่พักเลย หัวร้อนคอแห้งหนูว่าหนูโดนหนีบขาแน่เลยอะ มีร้อนๆด้วยอะอืม อร่อยเอ้ยอร่อย มาตรงนี้คือเลิศกิจกรรมแบบเต็ม อุ้ยเขาทำอะไรกันอีกแล้ว รีบไปก่อนเดี๋ยวพลาด
คลิปนี้นะคะนิดจะพาทุกคนไปเจาะลึกในหมู่บ้านชนเผ่าเหยา จัดเต็มกันทั้งเรื่องของกิน การละเล่นและวัฒนธรรม รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ตามมาดูกันเลยค่ะ
มันคืออะไรคะ
这是什么？
这个是我们的当地特产米酒
米酒อ๋อเป็นเหล้าข้าว
啊，米酒。
อ๋อ
เพิ่งตื่น เดินลงมาจากรถแล้วก็คืองงมาก
เหล้าข้าวค่ะ เป็นเหล้าข้าว
อืม เฮ้ย อร่อย ตายังแบบตื่นไม่เต็มตาเลย กินแล้วหลับต่อเลยได้ปะ 谢谢。ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หลงถังใจเป็นหมู่บ้านหลงถังเนาะ เป็นหมู่บ้านของชนเผ่าเหยานะคะ เหยาสู อากาศดีมาก เพื่อนกันตลอดไปอ่ะ Friendship forever best friend forever Want to try ไหมหนูว่าหนูโดนหนีบขาแน่เลยอ่ะ เขาบอกว่าให้ให้เล็งหัวพี่อ่ะ ตัวแทนหมู่บ้าน เก่งตัวเก่งหน้าท้อง เอาถ่ายรูปเลยไผ่เจ้าควายควายควาย เขาทำ อะไรกันอีกคะ กิจกรรมไม่พักเลย หัวร้อนคอแห้งหมด ตำข้าวแป้งข้าวเหนียวนะคะ ให้มันร่วนเอ้ยมาแล้วเอ้ยวิข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวจริงๆ ตายแล้วแล้วฉันจะรอดไหมเนี่ยไม่น่าเขาถามว่าฉันไหวเหรอ
หลังจากอยู่สบายมาหลายวัน
ฉันไม่ช่วยอะไรเขาเลย เสร็จแล้วเมื่อยแล้ว เฮ้ยมันเริ่มเหนียวแล้วอะ
อ่าตามไปเรื่อย
เออ ก็ต้องหมุนแล้วก็เอาไป
这个打糍粑呢，也是我们乡传统有发展起来，也是传一直传承下来的。以前
มีร้อนๆด้วยอ่ะ
里面保存着，
มันจืดๆนะคะสงสัยต้องใส่เครื่องปรุงก่อน
然后呢，来年上山当就。
ไป
During the New Year's festival. Before the New Year festival, we will we will hammer when we go to season and uh,
เฮ้ย อร่อย อันนี้น่าจะเป็น หวานหวาน
vegetable.
This sugar is a little spicy.
อ่ะ sugar
Oh, okay.
รู้แล้วเหมือนอะไร ถั่วแปบ ถ้าใส่อันเนี้ยใส่อันหวานนะเหมือนถั่วแปบเลย เออ sugar with sesame sugar and sesame แนะนำเหมือนเป็นแบบของชนเผ่าตัวเองงงมาก เนี่ยอันนี้คือเขาห่อให้นิดห่อมาแล้วดูดีเลย อันนี้นิดเลือกแบบที่มันเป็นของคาวเนาะ เป็นไส้เค็ม เผ็ดนิดนึง เค็มๆหน่อยนะคะ จะเป็นแบบผักทำไมเขาห่อแล้วสวยอะมากินแบบทำเองคือไม่ได้ห่อเลย เอาไส้โปะข้างบนแล้วก็รีบงับเข้าไป อืม อร่อย เมื่อกี้คือรีบมาก กินข้าวเช้าน้อยด้วย มาตรงนี้คือเลิศกิจกรรมแบบเต็ม อุ้ยเขาทำอะไรกันอีกแล้ว รีบไปก่อนเดี๋ยวพลาด
ๆ โอ้โห เปล่ามงลง
อันนี้นะคะเป็นชุดของชนเผ่าเหยานะคะ หรือว่าเหยาจูนะคะหัวนี้มันใช้เวลาทำสองปีในการแบบ
Handmade หมดเลย
มา handmade ด้วยคือแบบฝีมือคุณป้าเขานะคะ เรียกว่าหวังโตมาก็จะเป็นหมวกของแบบที่แบบแต่งงาน กินด้วยได้ไหม เขาเชิญแล้ว อันนี้นะคะก็จะเรียกว่าโหยวฉาก็เอาอีกแล้ว <laughs> จริงๆแล้วแบบมากว่างซีแล้วก็จะเจอโหยวฉาเต็มไปหมดเพราะว่าเขาบอกว่าโหยวฉาเนี่ยเป็นเหมือนแบบ Chinese coffee นะคะก็คือเปรียบเหมือนแบบเป็นกาแฟของจีนเลยอ่ะเขาจะเอาพวกชาเขียวอ่ะตำรวมกับพวกเครื่องสมุนไพรขิงอะไรพวกนี้นะคะแล้วเอาไปปรุงใช่ไหมเอาไปต้มได้น้ำออกมาพอมันเป็นน้ำซุปปุ๊บเป็นแบบโหยวฉาปุ๊บเขาก็จะมีข้าวพองเขาก็เอามาโรยแล้วก็ใส่ผักชีต้นหอมนะคะแล้วก็แบบปรุงรสนิดนึงจะแบบจะใส่น้ำตาลใส่เกลืออะไรแบบนี้นะเขาบอกว่าอย่างตอนช่วงโควิดอย่างเงี้ยคนในพื้นที่เขาก็จะดื่มโหยวฉานะคะทำให้คนตรงเนี้ยคือแบบ ภูมิแข็งแรงมากคือมีภูมิเนาะก็เลยแบบว่ารอดพ้นจากโควิดด้วยใดๆเออเจ๋งไปอีก
豆腐脑，都是咱们西安本地的。啊，好，几月份
นี่ว่ามันเหมือนเต้าหวย เอาจริง
就是先尝上面那一点，先尝上面一下。
โอ้ยไม่ไม่เคยกินแบบองุ่นแบบอย่างนี้แล้วปอกเขาบอกว่าแบบมันจะได้รสชาติที่ดีกว่า
有没有玫瑰的味道？
玫瑰
吃起来是不是在阳光底下玫瑰园里面的那种感觉？
อ๋อ
<laughs> 有没有那种置身玫瑰园里面，然后闻着花香的那种感觉，很陶醉？ <laughs>
那整个都吃一吃
整个吃也可以，你看一下带皮里面的，嗯，好吃吧？是不是香？
องุ่นที่นี่คืออร่อย อันนี้ก็คืออันที่เหมือนกับเต้าหวยนะคะเหมือนกับเต้าฮวาแต่ว่าแบบที่นี่เขาเรียกว่าเต้าหู้หนาว น่ากินแล้วก็สวย
สวยด้วย
สวยด้วย
อันที่น่ากินนี่ อันนี้หรืออันนี้
เติมเลยค่ะ เติมเลย ไปได้เกร็ดความรู้มานะคะ หลงถังใจหรือว่าหมู่บ้านหลงถังตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นของชนเผ่าเหยาก็คือเมื่อก่อนนะเขาบอกว่ายากจนมากๆลำบากมากๆ เพราะว่ามันอยู่ข้างในเขาอ่ะ จะออกไปอ่ะก็ยากคนข้างนอกอ่ะจะเข้ามาเที่ยวก็ยากเหมือนกันคือเมื่อกี้ที่แบบนั่งรถมานิดหลับแบบหลับแล้วหลับอีกคือแบบประมาณสองชั่วโมง หลังจากนั้นอ่ะการท่องเที่ยวก็เข้ามาช่วยนะคะเขาก็เลยแบบ renovate สถาปัตยกรรมที่อยู่ของเขาเอามาทำเป็นรีสอร์ทเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวหรือเขาก็จะมีแบบกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้แบบเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของชนเผ่าเหยาด้วยนะคะ การละเล่นมีอาหารอร่อยๆ หลายอย่างด้วย บรรยากาศเงียบสงบเป็นธรรมชาติดี ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบธรรมชาติชอบวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยมาเห็นอะไรใหม่ๆนิดว่าน่าจะชอบเลย ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะคะ เข้ามายากหน่อยแต่ว่าเข้ามาแล้วคุ้มค่าแน่นอน <laughs> แบบดีมาก อยากจะอยู่ต่อ รอบหน้ารอบหน้าพามาอยู่นานหน่อย เนี่ยเห็นไหมอุ๊ยอันใหม่มาอีกแล้วอะ
อาหารกลางวันลูก อาหารกลางวันลูก
อันใหม่มาอีกแล้วอะอิ่มแล้วนะเนี่ย จริงๆแล้วกินจุบจิบกินจุบจิบ
แล้วถามว่ากินไหม
กินจุบจิบตอนนี้คือทานอาหารกลางวันเนาะชูฟัน
กิน
เดี๋ยวไปกินแล้ว แล้วก็มีองุ่นตรงนี้ด้วย องุ่นเลิศมากพูดเลย
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมาม่าอันนี้อร่อยมากหวานแซ่บเด้อแซ่บหลายอันนี้นะมาเที่ยวหลาย
แม่น้ำอันนี้นะคะ ชื่อว่าลิ่วต้งเหอเนาะซึ่งจะเป็นจุดกำเนิดของแม่น้ำอีเจียง แล้วก็ชาชนิดนี้นะคะลิ่วต้งชาก็คือจะพบได้แค่ในเขตตรงนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ตรงจุดเนี้ยที่เรากำลังอยู่กันก็คือเป็นแหล่งผลิตชาที่ใหญ่ที่สุดของในละแวกนี้ มันมีเรื่องราว นั่งดื่มชากับญาติผู้ใหญ่
ก่อนจะไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Nid Mahuizhen แล้วกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ